ดึง GS Spa ของเรานั่นเอง
สุด love
เป็นตัวที่สามารถทำให้ พอละวางได้แล้ว
ทำให้หน้าเรียว
หน้าเรียวมันไม่เกี่ยวกับหน้าเรียวแต่พูดในเรื่องของการดีท็อกซ์ก่อน
สะอาด
ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปทำเขาเรียกว่าไงลูกขุมขนกระชับหรือว่าไปรักษาหน้าให้ใส
อ่า ไป พวกแบบโฟโนเอนโต
ใช่แต่ว่า
เลเซอร์
สิ่งที่อย่างที่อื่นไม่มีก็คือการดีท็อกซ์นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดลงไปในชั้นที่เรียกว่า dermis หรือว่าไปเอาพวกเกี่ยวกับเครื่องสำอางตกค้าง
ค่ะ พรีแอคเน่
แบคทีเรียทุกอย่างออกจากรูขุมขนเรา 100%
อืม ดีท็อกซ์สะอาดมากเบามาก
มากมาก
ชอบมากแก้ปัญหาพวกริ้วรอยพวกถุงใต้ตาร่องแก้มตีนกาแล้วก็หน้าหย่อนคล้อยที่มันไม่ตึงแล้วอะนะคะตัวนี้ตั้งแต่ครั้งแรกการันตีแค่10นาทีไม่เกินเห็นแน่นอน
ค่ะ เรียกว่ายิ่งทำยิ่งหน้าเด็ก
ใช่ตัวนี้รักมากนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้หน้าเราปราศจากสิวจริงๆอย่าง100%ค่ะ
ใช่ค่ะแต่งหน้าหนายังไงหรือว่าไปลองเล่นเครื่องสำอางที่ไหนมานะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะสิวขึ้นหรือว่าหน้าจะแก่เพราะว่าตัวนี้เอาอยู
ถูก ใช่ เอาอ่ยู่